สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของ DJI Mavic Air 2 Combo Smart Controller ก็จะเป็นชุด Mavic Air 2 Combo ชุดใหม่ที่มาพร้อมกับ Smart Controller ในราคาที่คุ้มค่ามากนะครับ เพราะว่าปกติเองเนี่ยตัว Mavic Air 2 Combo เนี่ยราคาของเขาจะอยู่ที่ 34,900 บาท ส่วนตัว Smart Controller ราคาเดี่ยวๆของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 25,000 บาท แต่ถ้าเป็นชุด อันนี้ก็คือเป็น Air 2 บวกกับ Smart Controller เนี่ยนะครับ ราคาของเขาอยู่แค่ 44,500 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งถูกลงไป 15,400 บาทเลย หรือถ้าพูดกันง่ายๆเนี่ย คือแค่เพิ่มเงิน 9,600 บาท คุณก็ได้ Smart Controller มาอีกอันหนึ่ง ซึ่งตัว Smart Controller ตัวนี้เวลาใช้งานมีประโยชน์มากๆ ในชุด Combo Smart Controller เนี่ยนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยจะมีแน่นอนครับ ตัวโดรน Mavic Air 2 1 ตัวมี Smart Controller มาให้ มีแบตเตอรี่มาให้ 3 ก้อน มีเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวฮับสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่พร้อมกัน 3 ก้อนนะฮะ นอกจากนั้นเองเนี่ยเขาก็จะมีใบพัดสำรองมาให้ด้วย ใบพัดทั้งหมดจะให้มา 6 คู่ แล้วก็มีตัว Stick Control นะครับสำรองมาให้คู่หนึ่ง รวมถึงมีชุด ND Filter ที่ใส่มาให้ 3 อันด้วยกัน แล้วก็มีตัวแปลงแบตเตอรี่สำหรับการเอาแบตเตอรี่ของโดรน Mavic Air เนี่ยทำมาเป็น power bank ก็คือเสียบเข้าไปแล้วก็เป็นพอร์ต USB ออกมา อันนี้ก็ได้ประโยชน์เวลาที่เราเดินทางนะครับ สามารถที่เอาแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมาใช้เป็น power bank ได้ด้วย แล้วก็แน่นอนครับมีสาย USB-C กับตัวอะแดปเตอร์สำหรับการชาร์จ Remote Control แล้วก็มีกระเป๋าของ DJI มาให้ด้วยครับ มา wrap up สเปคของ Mavic Air 2 กันก่อนนะฮะ ตัว Mavic Air 2 เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับกล้องความละเอียดสูงสุด 48 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่1/2 นิ้วนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่มากๆสำหรับการใส่เข้ามาอยู่ในตัวโดรนทำให้เราได้ภาพคุณภาพสูง แล้วก็วิดีโอที่คุณภาพสูงด้วยเรื่องของวิดีโอเนี่ยความละเอียดสูงสุดที่เขาถ่ายได้อยู่ที่ 4K 60 เฟรม per sec แล้วก็เป็น 120 เมกะบิต per sec ด้วยนะฮะ ซึ่งเวลาที่เราบันทึกวิดีโอเนี่ยเขามีรูปแบบโทนสีให้เลือกถึง 3 รูปแบบก็คือจะเป็น Standard เป็น Cinelite แล้วก็เป็น HDR หรือ High Dynamic Range ที่เก็บรายละเอียดทั้งส่วนมืดแล้วก็ส่วนสว่างได้ดีขึ้น ตัว gimbal ของเขาเนี่ยจะเป็น gimbal 3 แกนมีความนิ่งสุดๆ แม้เวลาที่เราสู้กับลมแรงๆเนี่ย gimbal ตัวนี้ก็ยังทำให้ภาพออกมานิ่งอยู่ แล้วก็เจ้า Mavic Air 2 เนี่ยเขามีโหมดการถ่าย Hyperlapse ด้วยให้ความละเอียดตอนที่ถ่าย Hyperlapse สูงถึง 8K เลยทีเดียว เลือกรูปแบบการบินได้ 4 แบบด้วย แล้วก็แน่นอนครับ เจ้าตัว Mavic Air 2 มีโหมดการบินแบบติดตามตัวเราหรือว่าแบบ tracking ซึ่งเขามีให้เลือก 3 โหมดในการใช้งาน อย่างแรกก็จะเป็น Active Track 3.0 นะฮะ ซึ่งเป็นโหมดที่โดรนจะบินติดตามตัวเรา เราสามารถลากคลุมวัตถุที่เราต้องการหรือตัวเราเองเนี่ยแล้วให้โดรนเนี่ยเขาบินตามได้ รวมถึงว่าเจ้าตัว Active Track 3.0 เนี่ยเขาบินหลบสิ่งกีดขวางได้ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าฉลาดมากขึ้นกว่าเวอร์ชันเก่าๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งโหมดสำหรับการติดตามก็จะเป็นโหมดที่เรียกว่า Spotlight โหมดนี้เนี่ยตัวกล้องจะล็อกกับวัตถุที่เราต้องการเอาไว้อยู่ตลอดเวลา โดยที่เราสามารถที่จะบินตัวโดรนได้โดยอิสระตามที่เราต้องการ คือบังคับทิศทางเอง แต่กล้องจะล็อกที่วัตถุเอาไว้ให้นะฮะ แล้วก็โหมดการติดตามอันสุดท้ายก็จะเป็นโหมดที่เรียกว่า POI 3.0 ตัวโดรนเนี่ยเขาจะบินวนถ่ายจุดที่เราต้องการให้แบบ 360 องศาโดยอัตโนมัตินะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ได้ซีนสวยๆ บางครั้ง เราอยากได้แบบประเภทยอดเขาหรือว่าเป็น tower สวยๆเนี่ยเราก็จิ้มแล้วก็ให้เขาบินวนเพื่อที่จะถ่ายได้ เซ็นเซอร์ตรวจจับการชนเนี่ยเขาจะมีมาให้ 3 ด้านก็คือด้านหน้า ด้านหลัง แล้วก็ด้านล่างมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า APAS หรือ Advanced Pilot Assistance System 3.0 ที่ช่วยคำนวณหาเส้นทางบินให้เวลาที่เจอสิ่งกีดขวางนะฮะเขาจะหลบให้โดยอัตโนมัติรวมถึงว่าเขามีการเตือนด้วยว่าถ้ามีโดรนตัวอื่นอยู่ในระยะนะครับ ตัวระบบตัวนี้ก็จะร้องเตือนเราขึ้นมา ช่วยให้เราสามารถที่จะบินได้ปลอดภัยมากขึ้น เรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยนะฮะตัวโดรนเขาสามารถที่จะบินได้ 34 นาที อันนี้ตามสเปค แต่ว่าเท่าที่พี่ใหญ่ลองบินเนี่ยนะครับก็จะได้อยู่สักประมาณ 25-30 นาทีบวกลบ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ที่สภาพลมแล้วก็สภาพอากาศตอนนั้นด้วยนะครับ ส่วนความเร็วในการบินสูงสุดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 68 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากๆ แต่โหมดนี้เองเนี่ยแนะนำให้ใช้ในที่โล่งๆนะตอนที่เปิดแบบความเร็วสูงสุด เพราะว่าเขาจะไวมากนะฮะบางครั้งเองเนี่ยบางทีเราตกใจเผลอดัน stick เยอะไปหน่อยเขาก็พุ่งออกไปเลยนะครับความเร็วลมที่เขาทนได้สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 38 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่ายังทำงานได้สบายๆในที่ลมแรงๆ อย่างเช่นไปถ่ายตามชายหาดอย่างเงี้ยเจ้าตัวนี้ก็ยังบินได้นิ่งอยู่นะครับแล้วก็ระยะบินไกลสุดตามสเปคของเขาก็คืออยู่ที่ 10 กิโลเมตร แต่ต้องบอกตรงๆครับว่าเวลาที่เราออกมาใช้ในเมืองไทยเนี่ยระยะไกลสุดก็จะอยู่สักประมาณแบบ 5-6 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของคลื่นความถี่ที่ใช้ในการส่งสัญญาณ แล้วก็น้ำหนักของเจ้าตัว Mavic Air ตัวนี้จะอยู่ที่ 570 กรัม ซึ่งน้ำหนักกำลังดีครับ แถมตัวโดรนเองก็ยังพับเก็บได้ อันนี้พกพาได้สะดวกนะฮะ รวมๆเนี่ยต้องบอกว่าเจ้า Mavic Air 2 ตัวนี้เป็นโดรนที่สมรรถนะดีมากๆ ใช้งานแบบจริงจังก็ได้ จะถ่ายงานอาชีพเนี่ยเจ้าโดรนตัวนี้ก็ยังทำงานได้อยู่ หรือว่าจะพกพาไปท่องเที่ยวถ่ายวิว หรือจะบินเป็น hobby นะฮะ เจ้าตัว Mavic Air 2 ตัวนี้ก็ยังทำงานได้แบบสบายๆครับ มาที่ตัวรีโมทกันบ้าง ความคุ้มค่าที่สุดของชุด Combo Smart Controller ตัวนี้ก็คือเราได้ Smart Controller มาด้วยนะฮะ ข้อดีของเจ้าตัว Smart Controller ตัวนี้เนี่ย อย่างแรกคือเรื่องของหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึง 5.5 นิ้ว มีความสว่างหน้าจอถึง 1,000 nit ซึ่งถ้าเทียบง่ายๆเนี่ยนะครับ iPhone 12 เนี่ยจะมีความสว่างหน้าจออยู่ประมาณ 800 nit เพราะฉะนั้นหน้าจอตัวนี้สว่างกว่าหน้าจอ iPhone อีก ข้อดีก็คือว่าเวลาที่เราไปใช้งานกลางแจ้ง ใช้งานกลางแดดหน้าจอตัวนี้มองได้ชัดเจนมากๆ ตัวรีโมทเองเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งอยู่ในนี้ก็คือเขารันด้วยตัว Android เราไม่ต้องเอาโทรศัพท์มือถือมาต่ออีก เวลาที่จะบินโดรนก็เปิดรีโมทแล้วก็ใช้งานได้เลย ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับก็ช่วยตัดปัญหาต่างๆ ที่เราจะเจอตอนเราใช้โทรศัพท์มือถือมาต่อกับรีโมทอย่างเช่นบินบินอยู่แล้วก็มีคนโทรเข้ามาหรือว่ามีข้อความเตือนจากแอปพลิเคชันอื่นๆเนี่ยเด้งขึ้นมารบกวนตอนที่เรากำลังบินอยู่ หรือเรื่องของการต่อสายที่ยุ่งยาก อย่างเช่น เวลาที่เราใช้กับ iPhone เราก็ต้องใช้เป็นหัว Lightning หรือเราจะใช้เป็น Android ก็ต้องเป็น USB-C หรือ Micro USB ซึ่งอันนี้เองเนี่ยนะฮะคอยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันยุ่งยากเจ้าตัวนี้ไม่ต้องต่อมือถือครับใช้งานได้เลย แล้วก็ตัดปัญหาเรื่องของมือถือร้อนกับมือถือแบตหมดลงไปด้วยนะครับการเชื่อมต่อระหว่างเจ้าตัว Smart Controller ตัวนี้กับโดรนเนี่ยเขาจะใช้เป็นระบบ OcuSync 2.0 ที่มีความเสถียรมากๆ มีการเชื่อมต่อสัญญาณที่รีโมทจะเลือกความถี่การใช้งานให้เองนะฮะระหว่าง 2.4 GHz กับ 5.8 GHz เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปใช้งานเนี่ยเราก็หมดห่วงได้ครับว่าสัญญาณเนี่ยจะมีการติดติดดับดับไหมคือถ้าอยู่ในระยะการทำงานของตัวรีโมทเขาเนี่ยสัญญาณมีความเสถียรมากๆ ได้ภาพชัดเจนขึ้นด้วย การใช้งานของเจ้าตัว Smart Remote ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานกับโดรน DJI ได้หลาย ๆ รุ่น คือถ้าเรามีโดรนหลายตัวเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะใช้รีโมทตัวเดียวก็ได้ แล้วก็สั่ง sync กับตัวโดรนของเรา ตัวรีโมทเองเนี่ยเขามีช่องต่อ HDMI มาด้วยเป็น HDMI หัวใหญ่เลยนะฮะอันนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับการทำ live streaming ดึงสัญญาณออกไปเพื่อที่จะออกมอนิเตอร์หรือว่าทำ live streaming ตัวนี้ทำงานได้สบายๆ ความละเอียดที่ HDMI เขาออกมาก็จะเป็น 4K 60 frame per sec นะฮะนอกจากนั้นเองเนี่ยตัวรีโมทมีไมโครโฟนแล้วก็มีลำโพงในตัวเวลาที่ live streaming เราก็สามารถที่จะใช้ไมโครโฟนของเจ้าตัวรีโมทตัวนี้ในการทำ live streaming ก็ได้ เรื่องของแบตเตอรี่นะฮะตัวรีโมทตัวนี้เนี่ยเขามีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ใช้งานได้ถึง 2.5 ชั่วโมง เรียกว่าใช้งานบินกันได้แบบยาวๆ ตัวโดรนเนี่ยแบตเตอรี่หมดก่อนแน่นอนนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งที่พี่ใหญ่ชอบมากสำหรับการใช้ตัว Smart Controller คือเวลาที่เราจะบินเนี่ยเราใช้เวลาในการ set up ก่อนการบินน้อยมาก แค่เปิดตัวรีโมท Smart Controller แล้วก็เปิดตัวโดรนนะฮะรอตัวโดรนจับสัญญาณ GPS แค่นี้เราก็พร้อมบินแล้วสะดวกมากๆ ไม่ต้องคอยเอาโทรศัพท์มือถือมาเปิดแอปเสียบสาย อันนั้นวุ่นวายนะครับ อันนี้นี่ถนัดกว่าเยอะเลย รวมถึงว่าตัว controller ตัวนี้เนี่ยเขาจับได้ถนัดมือมากๆ การวางปุ่มทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าคำนวณมาอย่างดีนะครับ การวางปุ่มเวลาที่เราจับถือตอนบินเนี่ยไม่ทำให้เราเมื่อยมือ แล้วก็ปุ่ม control ต่างๆ ก็มีมาให้ครบไม่ว่าจะเป็นปุ่มสำหรับการถ่ายวิดีโอ ปุ่มสำหรับการถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็มี dial มาให้ 2 อันนะครับ รวมถึงว่าเขามี Custom Key เนี่ยหรือปุ่มลัดเนี่ยนะฮะมาให้อีก 2 ปุ่มอยู่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ การใช้งานก็เลยค่อนข้างที่จะคล่องตัว แล้วก็เขามีตัวนี้นะครับเป็นจอยสติ๊กเล็ก ๆ เอาไว้สั่งงานในแอปพลิเคชันอ้ออย่างที่บอกว่าตัวนี้เองเนี่ยนะครับเขาใช้ Android เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะลงแอปพลิเคชันบน Android เพิ่มได้อย่างพี่ใหญ่เองเนี่ยนะครับลง Facebook เอาไว้ เราก็เล่น Facebook จากตัว Smart Controller ตัวนี้ได้เหมือนกัน เวลาที่เราบินเนี่ยด้วยความที่หน้าจอเขาค่อนข้างที่จะใหญ่ ข้อมูลต่างๆ ที่เราเห็นก็สามารถที่จะเห็นได้ชัดเจน ถ้าให้สรุปสำหรับเจ้าตัว DJI Mavic Air 2 Combo Smart Controller ชุดนี้เนี่ยนะครับ พี่ใหญ่ว่าเป็นชุดที่คุ้มค่ามาก ๆ คือเราได้โดรนที่ประสิทธิภาพสูง สมรรถนะดีบินได้นานนะฮะ ถ่ายภาพได้สวยด้วย เพราะว่าเซ็นเซอร์ของเขามาพร้อมกับเซ็นเซอร์ขนาด1ส่วน2นิ้วที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว แล้วก็ตัวโดรนเองมี Smart Controller ตัวนี้มาให้ เรียกว่าเป็นรีโมทที่ดีที่สุดของ DJI ตอนนี้ก็ว่าได้นะฮะ หน้าจอสว่าง การเชื่อมต่อเสถียรแล้วก็ใช้งานง่าย การควบคุมต่างๆ ก็เลยถือว่าทำงานได้สะดวกมาก ๆ ฝากเอาไว้ครับสำหรับใครที่กำลังสนใจตัวโดรน Mavic Air 2 พี่ใหญ่แนะนำฮะชุดนี้เองเนี่ยเป็นชุดที่คุ้มค่ามาก ๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ